สวัสดีครับ ผมณัฐพลภูชดา ผมได้รู้จักสินค้าของบริษัท AFRESH โดยการแนะนำของคุณมนตรีช่างคำรอดตัว ของFP RYZANAL ก็คือตัวน้ำมันรำข้าว จริงๆแล้วผมมีปัญหาสุขภาพมา10 กว่าปีอยู่แล้ว ก็คือเป็นไมเกรนมา10 กว่าปี ตรงเนี้ย ก็คือเวลาทำงานตอนเที่ยงนี่จะปวดหัวเป็นประจำ ต้องใช้ยาแก้ปวดประจำ แต่พอมารู้จักคุณมนตรีแนะนำตัวน้ำมันรำข้าว <coughs> ของบริษัท AFRESH FP RYZANAL ตัวนี้ทานเข้าไปประมาณสัก3 วัน ก็ อาการตัวปวดหัวนี่ก็ รู้สึกว่า เบาตัวขึ้น สบายตัวขึ้น แล้วเวลาพักผ่อนตอนกลางคืนก็หลับดี พอวันที่3วันที่4ไมเกรนก็จากผมไปเลย หลังจากนั้นผมก็ได้แนะนำเพื่อนๆให้ทานตัวน้ำมันรำข้าวคนที่มีปัญหาสุขภาพ ทุกคนก็ตอบรับได้ดีมาก ผมจึงอยากเชิญ ทุกท่านที่มีปัญหาสุขภาพ ลองมาใช้ตัว น้ำมันรำข้าวของบริษัท AFRESH ลองดู ถือว่าสุดยอดเลยครับ ตัวนี้ ยอมรับได้เลยครับ ท่านจะลืมยาแก้ปวดอย่างที่ผมลืมทุกวันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ